นี่เราสองคนก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วนี่เนาะ
อืมจะว่าไปก็คิดถึงช่วงตอนปีหนึ่งเนาะ
อืม
เฮ้ย รูปนี้มัน
ได้ปะ
เออ
อ๋อโอเค
ขอบคุณพวกเธอสองคนมากนะ ถ้าไม่ได้พวกเธอสองคนน่ะเราโดนรุ่นพี่ทำโทษแน่เลยเพราะเราไม่รู้จักใครจริงๆอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอก
งั้นเราขอตัวก่อนนะ
อ่า
เหนื่อยเนาะแก
เออนั่นดิเออแล้วว่าแต่แกชื่ออะไรอ่ะเราไม่รู้จักชื่อแกเลย
อ๋อ เราอ่ะชื่อ
ขอนั่งด้วยคนดิ
อืมได้สิ
นี่เราซื้อน้ำมาฝากอ่ะ
โอ้ยขอบคุณนะ
เราชื่อทะเลนะพวกเธอสองคนชื่ออะไรหรอ
อ๋อเราชื่อสายไหม
ส่วนเราถุงแป้ง
ยินดีได้รู้จักพวกเธอสองคนนะ
อืมยินดีที่รู้จักนะ
เอ่อ พวกแกมีดินสอปะพอดีเราลืมเหลามาจากบ้านอ่ะ
อ๋อนี่
ขอบคุณนะ
เออพวกแก ข้อเนี้ยฉันจำมาตราไม่ได้ที่มันต้องแบบนำสื่อเข้าคอมพิวเตอร์โดยไม่ได้รับอนุญาตอะมีใครจำได้บ้างปะ
อ๋อเนี่ยนะ
จำได้แน่เลย นี่
โอ้
เฮ้ยแกแล้วแกจำข้อนี้ได้ปะไอ้มาตราเนี้ยไอ้พรบเนี้ยดูดิ
อ๋อ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยไม่มีใครรู้เลยเลยอ่ะ
จำไม่ได้มันยากอะ เอ้า
มาลอกดิ
เออเมื่อกี้เข้าใจที่อาจารย์สอนในห้องป่ะ
อืมไม่เลย
อย่าถามเลย
โคตรยากเลยอ่ะ
เฮ้ยพวกแกเราปวดท้องอ่ะงั้นแกเดินไปก่อนเลยเดี๋ยวเราตามไป
อ๋อโอโอเคโอเค อุ้ยจะว่าไปถุงแป้ง
อะไร
แกชอบทะเลใช่ไหม
เฮ้ย เดี๋ยว นี่แกรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ยใครจะไม่รู้บ้างอ่ะ
ที่แกรู้อ่ะเพราะแกอะก็ชอบทะเลเหมือนกันใช่ไหม
เออ
ใช่ไหม
เออเออ ยอมก็ได้อืมก็ชอบเหมือนกันนั่นแหละ
อืมงั้นเอาแบบนี้ เราสองคนน่ะมาสลับกันจีบทะเลกัน ถ้าเกิดใครได้ลายทะเลก่อนถือว่าคนนั้นชนะ
อืม ได้นะน่าสนใจดี งั้น
ดีล
ดิว ทะเล ทะเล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 นายอยู่บ้านไหมทะเล
โยโย่ว่าแต่มีอะไรเหรอไม่เรียกแต่เช้าเลย เอ้าแล้วถุงแป้งไม่มาด้วยเหรอ
อ๋อพอดีว่าถุงแป้งไปเที่ยวกับที่บ้านอ่ะแต่ สายกีตาร์เราขาดอะดินายช่วยเราซ่อมหน่อยนะ นะนะนะ
ก็นึกว่ามีอะไรได้แล้วเข้ามาดิ
เย้ขอบคุณนะ
เข้ามาเข้ามา ได้ละ
อุ้ยขอบคุณนะทะเลนี่เก่งเหมือนเราทุกอย่างเลย
ทำไมวันนี้ปากหวานแบบนี้เนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่า เราขอลาทะเลไว้หน่อยได้ปะก็ถ้าเกิดมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไลน์บอกทะเลไง
ทำไมแกต้องอยากได้ไลน์เราด้วยอ่ะแกก็รู้นี่เราไม่ชอบพกพวกโทรศัพท์อ่ะถ้าแกมีอะไรก็แกก็มาหาที่บ้านเราดิ อยู่ใกล้กันแค่นี้เอง
อ๋ออืมโอเค
ทะเล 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 ทะเลอยู่บ้านเปล่า ทะเล
อ้าวถุงแป้งไปเที่ยวกับที่บ้านมาเป็นไงบ้างอ่ะสนุกไหม
หึ ไปเที่ยวเหรอ เราไม่ได้ไปเที่ยวนะเราอยู่อ่านหนังสือที่บ้านทั้งวันเลย
อ้าวแล้ววันนี้สายใหม่ไม่ได้มาด้วยเหรอ
อืมไม่รู้อ่ะสงสัยไปเปลี่ยนสายกีตาร์มั้ง
พวกแกสองคนมีอะไรหรือเปล่าอ่ะทำไมดูแปลกๆว่าแต่วันนี้มีอะไรเหรอ
อ๋อพอดีว่าจักรยานมันเสียไม่รู้ว่าเป็นอะไรเลยจะให้ทะเลดูให้หน่อยได้ปะ
อืมได้ดิเอาเข้ามาเลยเดี๋ยวเปิดรั้วให้ แล้วจักรยานไปโดนอะไรมา
ก็ขี่ขี่ไปแล้วโซ่มันก็หลุดเฉยเลยอ่ะไม่รู้หลุดได้ไง
อ๋อ
เนี่ยขี่ก็ไม่ได้ ดูให้หน่อยดิ
เดี๋ยวดูให้ อ๋อโซ่หลุดนี่เอง ได้ละ
เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราปั่น
ได้ปะ
ได้ละ
โอเค ขอบคุณนะ เอ่อ ทะเล คือ เราขอไลน์ไว้ได้ไหมอ่ะ เออคือเผื่อมีปัญหาอะไรจะได้ไลน์ถามไง
แกก็อีกคนมาขอไลน์เราอีกแล้วเราไม่เล่นไลน์ไว้เราเล่นอ่ะเดี๋ยวเราจะบอกถุงแป้งกับสายไหมเป็นคนแรกเลยนะ
อ๋อเหรอ งั้นไม่เป็นไร งั้น ไปแล้วนะ
โอเคไว้เจอกันบ๊ายบาย
ทำไมขอลายทะเลมันยากเย็นแบบนี้เนี่ยนี่ก็ตามจีบมาหลายวันแล้วนะ
ยังไงเราก็แพ้ไม่ได้ สายไหม
หึ อ้าวถุงแป้งมีอะไรหรอ
คือ เราได้ลายไทยแล้วนะ
เออ ได้ทะเลแล้วหรอ
อืม
อืม เออ ยินดีด้วยนะ งั้น เราขอตัวก่อนนะ
โอเค
มันจบแล้วสินะ
จดหมายใครนี่
พี่สายไหม
ฮะมีอะไร
พี่ทะเลฝากมาให้ค่ะ
อืมฝากอะไรมาเหรอ
ถุงแป้ง สายไหม พรุ่งนี้เราจะย้ายไปเรียนต่อที่ต่างประเทศแล้ว อาจจะกระทันหันไปหน่อย ขอโทษนะที่ไม่ได้มาบอกด้วยตัวเอง ฉันหวังว่าพวกแกสองคนจะมีความสุขตลอดไปนะ ทะเล
ทะเล ทะเล ทะเล
เฮ้ยรถไม่อยู่แล้วอะ
ทะเลไปแล้วแน่เลยอะทำไงเนี่ยใส่ไหม
นี่ไงมีรอยทะเลอะตามหาทะเลเลยเร็ว
เออลาย
ๆใช่ชักช้าทำไมเรารีบไลน์สิ
เออ คือ จริงๆแล้วฉันไม่มีลายทะเลอะ ฉันโกหกเธอเพราะว่าอยากชนะเฉยๆฮะ
นี่เธอไม่มีลายทะเลเหรอ
ฉันขอโทษ
เออแต่ช่างมาเถอะเรื่องนั้นช่างมาก่อนค่อยเอาไว้แล้วทำไงกันดีอะตอนเนี้ย
ฉันว่าทะเลน่าจะยังไม่ออกจากหมู่บ้านแล้วนะเรารีบไปกันเถอะ
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
จะวิ่งทำไมขึ้นรถเร็ว รถขึ้นยัง
ไปสิ โอ๊ยตามไปเลยถูกแป้ง
ทะเลทะเลทะเล ทะเลรอด้วยทะเล
แล้วสิถุงแป้ง
นี่ก็เร็วสุดแล้วเนี่ยทะเลทะเล ทะเล ทะเล ทะเล
เฮ้ยหยุดทำไมเนี่ย
รถเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยยางแบน โอ๊ยทำไงอะที เนี่ยก็ตามไม่ทันแล้วดิ
โอ้ยรถทะเลหายไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยถุงแป้งทำไมไม่สูบลมมาก่อนนะดูดิ
เอ้าก็ฉันรีบฉันจะทันไปดูไหมล่ะก็เพราะว่าแกนั่นแหละตัวหนักมันก็เลยยางไป
ไม่เกี่ยวซะหน่อยนั่งมาตั้งนานไม่เห็นเป็นเลยเพิ่งมาเป็นเนี่ยเป็นเพราะแกนั่นแหละ
ฉันขี่ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
ไม่แกนั่นแหละ โอ้ อ๋อ โอ้ย ทะเลนะทะเลเป็นเพื่อนภาษาอะไรเนี่ยสลายแค่นี้ยังให้กันไม่ได้เลยแล้วดูแถมไปไม่บอกกันอีกอ่ะ
แล้ววันนี้พวกเราสามคนจะได้เจอกันอีกไหมอ่ะ ถ้าทะเลอยู่ก็คงดีสิ
อืมนั่นสิ
ถ้าอยู่แล้วจะทำไมหรอ
ทะเล
ทะเล
จะดูแลเธอให้ดีทุกวันคอยใส่ใจกันไม่ยอมไปไหนสุขทุกข์หรือไม่สบายผ่านวันร้ายๆไปด้วยกันขอบคุณความรักและความหวังดีอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันขอให้รักเราเป็นนิรันดร์โฮ รักกันนานๆนะเธอ